ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องที่ เคารพรักทุกท่านครับ มาอีกแล้วครับมื้อนี้ ช่องบ่าวแนว cmc นะครับ พาพี่น้องมาที่วัดป่าโนนสวรรค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ช่วง ช่วงหัวของพญานาคนะครับ ที่ตรง ช่วงทางเขาวัดป่าโนนสวรรค์ช่วงที่สองนะครับ ช่วงที่เป็น ที่เป็นจุดกลับรถนะครับ พี่น้อง ขึ้น ขึ้นนั่งลานมานะครับ เพื่อทำการ ตกแต่งสีพญานาค คือการบูรณะนะครับ พี่น้อง บูรณะทาสีใหม่ เนื่องจากมีเจ้าภาพศรัทธานะครับ ในการซ่อมแซมบูรณะ พญานาค เจ็ดเศียรนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนี้เป็นเจ้าภาพศรัทธาจาก อำเภอสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็ฝั่งตะวันตกนะครับ อีกตัวหนึ่ง เจ็ดเศียรคือกันนะครับ ตัวใหญ่เจ็ดเศียรคือกันฝั่งนั้นนะครับพี่น้องเดี๋ยวเห็นอยู่นะครับ ทางนั้นเป็นเจ้าภาพศรัทธาจาก อำเภอเสลภูมินะครับ พี่น้องครับ แต่ก็ใช้เวลาหลายมื้อพอสมควรนะครับ เพราะว่า เป็นพญานาคที่มี ขนาดใหญ่ ข้างบนนี่เป็นตะไคร่น้ำครับพี่น้องจับเต็มไปหมด นี่ครับ หัวใหญ่ หัวใหญ่จะอยู่ ด้านหน้าจะสูงกว่าหมู่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่นั่งลาน ชั้นที่สี่นะครับเนาะ นี่หัวใหญ่ต้องตั้งขึ้นไปอีกประมาณสามชั้น ก็ซ่อมแซมก็สิ บ่ได้ เน้นปานใดนะครับ พี่น้อง เนื่องจาก บางส่วนก็บ่ต้องใช้สีรองนะครับ เป็นสีเดิมก็คือพ่นสี จริงทับเข้าไปเลยครับ นี่ครับด้านหลัง ตรงสัน สันหัวของพญานาค หญ้าเต็มไปหมดแล้วครับ หญ้าขึ้นเต็ม ด้านล่างก็เสร็จมาเป็นช่วงอยู่ครับ นี่คือตรงนี้ก็รอทำความสะอาดครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยก็จะลงสี ด้านบนนี่น่าจะได้ห้องพื้นขาว เนื่องจากสีเก่าหลุดหล่อนออกหมดนะครับ เพิ่นสร้างมาหลายปีนะครับสีอาจ สีด้านบนนี่มันบ่ค่อยได้ซ่อมแซมนะครับ ถ้ามีงบประมาณมีงบต่อคือมีเจ้าภาพศรัทธานะครับ ก็จะเฮ็ดต่อไปอีกนะครับตรงด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็นมังกรนะครับที่พี่น้องเห็นอยู่ไกลๆ สำหรับ ท่านด้านหลังก็เป็น องค์เจดีย์นะครับ พี่น้องบางท่าน พี่น้องบางท่านก็อาจจะเคยเข้ามาแล้วนะครับสำหรับ วัดป่าโนนสวรรค์ นั่นแหละครับองค์เจดีย์ พื้นที่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ตรงข้างโบสถ์นี่ครับ ที่ถมดินไว้นะครับด้านล่าง ตรงนี้คือ สถานที่ในการจัดสร้าง เมรุนกหัสดีลิงนะครับในการ ในพิธีพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่คำปันนะครับ ฝากไว้ยังพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อผู้ใดที่เป็น มีใจใส่ศรัทธาในหลวงปู่คำปันจันทโชโตนะครับ ในวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าคือเดือนหน้านะครับเดือนที่เดือนธันวาที่จะถึง เป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพ หลวงปู่คำปันจันทโชโต อดีตเจ้าวาดวัดป่าโนนสวรรค์นะครับที่เพิ่นได้มรณภาพไปเมื่อวันที่สิบแปด ธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็คือสองปีเต็มนะครับที่ เนื่องจากติด ติดโรคโควิดนะครับเลยบ่ได้มีพิธีพระราชทานเพลิง ครับตรงนี้กำลังปรับพื้นที่นะครับ จะเป็นจุดสร้างนกเมรุนกหัสดีลิงนะครับ ก็ฝากเรียนเชิญพี่น้องเฮานะครับ ผู้ใดอยากเข้ามาร่วมงานนะครับคืองานจะเริ่ม เริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่ธันวาคมนะครับ ช่วงบ่ายช่วงเวลาประมาณ บ่ายโมงถึงบ่ายสามนะครับจะนำร่างของหลวงปู่เข้าสู่เมรุนกหัสดีลิงนะครับ เพื่อตั้งไว้ให้พี่น้องได้ ได้กราบนะครับ กราบศพเพิ่นเป็นครั้งสุดท้ายตรงจุดนี้นะครับ หลังจากนั้นครับก็จะมีพิธี ทางด้านศาสนาต่อเนื่องกันไป สิบสี่ สิบห้า สิบหกครับพี่น้องวันที่สิบเจ็ดก็ พิธีพระราชทานเพลิงศพกับประมาณ สิบห้านาฬิกาครับบ่ายสาม เป็นพิธีหลวงนะครับ สำหรับการเผาจริงนะครับก็อยู่ประมาณสี่ทุ่มนะครับช่วง สี่ทุ่มไปถึงเที่ยงคืนนี่แหละครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ตามพิธีที่ เคยปฏิบัติ กับพระเกจิรูปอื่นๆนะครับพี่น้อง ที่เพิ่น ที่เพิ่นได้เผา เมรุ นกหัสดีลิงนะครับ นี่แหละครับบริเวณงานก็จะจัดอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งที่เป็น เป็นเพิงสีเขียวๆนั่นก็จะเป็นอาสน์สงฆ์ ไว้ ในการประกอบพิธีทางด้านศาสนา สำหรับแถวนี้ก็จะตั้งเต็นท์นะครับตั้งเต็นท์ให้พี่น้อง ญาติโยมนะครับที่เขามาร่วมงานได้ ได้ฟังเทศน์นะครับเป็น ตรงจัดพิธีนะครับมณฑลพิธีนะครับ เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างครับ ตั้งนางลานเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ขึ้นตอนนี้ได้สี่ชั้นครับ นี่ตรง แม่เบี้ยครับแม่เบี้ยพญานาค ทุกสมุทัยนิโรธมรรคนะครับ วินบ่ครับ นี่ครับตัวอีกฝั่งนี้ก็ จะมีการบูรณะคือกันครับพี่น้อง นั่งลานจากพื้นขึ้นไปนี่ก็ประมาณ เจ็ดแปดชุดนะครับถึง ปลายหัวของพญานาค ตรงใหญ่องค์ใหญ่นะครับตัวใหญ่
พิจารณาเก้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 าทีเดียว
ครับผม เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ